สวัสดีครับ พบกับช่อง ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ preview นะครับ preview ตัว Optimus นะครับใครที่อยู่ในโซเชียลนะครับเล่นพวก Facebook นะครับน่าจะเห็นแล้วนะครับรูปพวกนี้นะครับเป็นรูปของ Optimus นะครับงานผมเรียกสั้นๆว่า MM01 แล้วกันนะครับเป็น Optimus ในภาค Bumblebee Movie นะครับก็ใครที่เป็นเก็บงานของ DLX Scale นะครับพวก T0 อยู่เห็นและน่าจะคิดเหมือนผมนะครับผมคิดว่ามันเหมือนงาน T0 มากเลยนะครับคือมองหลายๆมุมนะครับลองเอามาเทียบกับรูปแล้วมันประมาณ T0 เลยแหละนะครับเป็น DLX Scale อะนะครับ ความสูงของตัวนี้นะครับในตัว MM01 นะครับจะอยู่ประมาณ 30 เซนนะครับแต่ว่าตัวของ DLX เนี่ยนะครับเวลาวัดจะวัดไม่เหมือนกันหรอกนะครับแต่ละคนอย่างผมวัดตรงเท้านะครับถึงหัวเนี่ยจะประมาณ 29 เซนนะครับถ้าเกิดวัดถึงตรงเสาตรงนี้นะครับจะประมาณ 30 เซนนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของตัว MM01 นะครับตัวที่อยู่ในรูปเนี่ยนะครับจะเป็นวัสดุ die-cast นะครับเป็นโครงในเป็นเหล็กนะครับเป็นอลลอยนะฮะแล้วก็จะมีการทำสีแบบ weathering มานะครับปัด detail ต่างๆมานะครับซึ่งก็วิธีการทำสีก็คล้ายๆตัว DLX Scale นะครับตัวของ T0 นะฮะแล้วก็จะเป็นล้อก็จะเป็นยางนะครับในส่วนล้อนี่จะเป็นยางใช้ยางจริงๆมาทำนะครับไม่ใช่พลาสติกแล้วก็จะมีเป็นไฟนะครับระบบไฟที่ตาตรงนี้นะครับ DLX Scale ก็มีนะฮะแล้วก็จะเป็นฐานนะครับมีฐานมาให้ฐานเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นฐานอันนี้นะครับก็ข้อมูลก็จะเหมือนกับที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเห็นรูปเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับผมจะลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวงาน T0 นะครับตัวนี้มันมีจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งนอกจากที่มันเหมือนกับตัวงาน T0 แล้วนะครับมันมีความน่าสนใจมากๆคือมันเป็นประเด็นที่น่าสงสัยนะครับเขาบอกว่ามันแปลงร่างได้นะครับดูทรงมันทั้งตัวนะครับแล้วมันเหมือน T0 ขนาดนี้แปลงร่างได้คือแบบอึ้งมากนะครับว่าเฮ้ยมันเก็บยังไงระบบมันแปลงร่างยังไงว่าทำไมถึงแปลงร่างได้คือเอาจริงๆอ่ะผมมองผ่านๆตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นงาน KO ของตัว DLX มากกว่านะครับไม่คิดว่าจะแปลงร่างได้จริงนะฮะแต่พอ ลองนั่งดูแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีหลายๆจุดนะครับที่มันจะมีความบ่งบอกอยู่ว่ามันอาจจะเป็นหุ่นแปลงร่างได้จริงๆนะฮะก็ในส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับมันเหมือนตัวงาน T0 เลยนะครับจะมีจุดแตกต่างคือในส่วนของสัญลักษณ์ Autobot นะครับสัญลักษณ์ Autobot เนี่ยนะครับในตัวงาน DLX นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตรงไหล่สองข้างนะครับของงาน DLX เนี่ยเขาได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับก็เลยใช้ตัวสัญลักษณ์ Autobot ได้นะครับแต่ในส่วนของงาน MM01 เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีตา Autobot มาซึ่งอันเนี้ยเอาสติ๊กเกอร์ติดเองได้ถ้าซื้อมาจริงๆอ่ะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนอื่นเนี่ย detail คือเป๊ะมากนะครับ detail คือเป็นงาน T0 เลยนะครับเป๊ะทุกจุดเลยนะครับลองไล่ๆดูนะฮะถ้าไม่เป๊ะก็คือหลุดไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมแล้วคือมันคือDLX scale เลยนะครับเป็นตัว Optimus ตัวนี้เลยนะฮะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยไม่เห็นจุดที่มันแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะต้องดูจุดข้างหลังนะครับถ้าเกิดแปลงร่างได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องดูในส่วนของด้านหลังว่าด้านหลังเนี่ยมีอะไรที่มันแบบเป็นจุดข้อพับจุดอะไรต่างที่มันมีความแตกต่างกับตัวงาน T0 บ้างนะครับอ่ะผมดูให้ดูทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวหารูปที่มันเป็นด้านหลังก่อนนะครับอันนี้ก็ใช้รูปภาพนะมา ขยายดูนะครับ ดูในส่วนนี้ก่อนดีกว่านะครับในส่วนนี้นะครับตรงหัวไหล่นะครับหัวไหล่เนี่ยจะเห็นเป็นรอยพลาสติกจมเห็นไหมนะครับรอยพลาสติกยุบนะครับซึ่งอันนี้มันบ่งบอกว่าคุณภาพของพลาสติกนะครับอาจจะดีไม่เท่าในตัวของตัว T0 นะครับตัว T0 เนี่ยนะครับพลาสติกไม่มียุบนะครับรอยยุบไม่มีถ้ามีคือเจอของเก๊แล้วนะครับงานของ T0 พลาสติกค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีตำหนิในเรื่องของพลาสติกเท่าที่ผมจับมานะผมไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังผมต้องดูด้านหลังมากกว่านะผมคิดว่าไอหุ่นยนต์แปลงร่างเนี่ยเวลามี พวกข้อพับจุดที่มันอยากจะซ่อนเนี่ยมันน่าจะไปซ่อนทางด้านหลังซะมากกว่าที่จะมาให้เห็นทางด้านหน้านะครับก็เปลี่ยนรูปหนึ่งอันนี้ด้านหลังแล้วด้านหลังเนี่ยต้องมาลองวิเคราะห์กันนะครับว่ามันมีจุดอะไรที่มันมีความแตกต่างกันบ้างนะครับจุดแรกนะครับน่าจะเป็นจุดตรงนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะครับผมก็เห็นแล้วนะฮะจุดตรง โดนกล้องนะครับจุดตรงนี้เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง อันนี้ผมไม่ได้ใช้ auto focus ไงไม่งั้นมันจะมีวืดวาดวืดวาดนิดนึงนะครับจุดตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ของ T0 เนี่ยจะไม่มีเป็น จุดข้อต่อนะครับไม่สามารถเปิดปิดได้นะฮะมันจะมีอยู่นิดเดียวนะครับแต่ของตัวงาน MM01 เนี่ยตรงนี้นะครับชัดเลยมันคล้ายๆบานพับที่มันน่าจะเป็นจุดที่มันเก็บระบบการแปลงร่างหรือเก็บชิ้นส่วนการแปลงร่างเอาไว้นะครับตรงจุดนี้นะครับในส่วนของ T0 เนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับถ้ามันเป็นงานKO นะครับ DLX มันน่าจะทำเหมือนกันแต่ตรงนี้นะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้เอาดูคร่าวๆนะมันอาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับในส่วนของจุดที่มันแตกต่างนะฮะแล้วก็ในส่วนของเท่าที่ดูตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับต้นขาตรงนี้มันมีจุดที่มันเป็นลักษณะของบานพับอยู่นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับในส่วนของ T0 เนี่ย detail ตรงนี้มันไม่มีนะครับซึ่งตีความได้ว่ามันอาจจะเป็นจุดที่สามารถพับเก็บระบบอะไรต่างๆของมันได้นะครับตรงนี้เห็นไหมกับตรงที่อยู่ในฝั่งนี้นะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ T0 เขาไม่มีนะฮะแต่ว่าของตัว MM01 จะมีนะครับจะเป็นจุดที่เป็นบานพับอะไรสักอย่างหนึ่งเดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับพอเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะฮะเลื่อนขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตรงข้อพับขานะครับข้อพับขาเนี่ยนะครับจะเห็นความแตกต่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับข้อพับขาของตัว MM01 นะครับน่าจะเป็นสีของตัวเหล็กสีของตัวโครงในเฟรมของเขาเลยเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเป็นอลลอยแล้วแต่นะครับแต่ว่าของ T0 จะเป็นสีน้ำเงินนะครับน่าจะเป็นชิ้นพลาสติกนะฮะนี่คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยแล้วก็ในส่วนของขาอีกข้างหนึ่งนะครับตรงจุดนี้แอบไปเหลือบเห็นเมื่อกี้นี่เองนะฮะน่าจะเป็นจุดข้อพับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ของตัว งาน MM01 นะครับนี่ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมตรงจุดนี้นะครับมันลักษณะมันเหมือนพับเก็บอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งซึ่ง T0 เขาไม่มีนะตรงจุดนี้นะครับคือตีความได้ตอนนี้คือตีความว่าไอตัวต้นแบบของตัว MM01 เนี่ยคือตัว T0 TZERO ไม่มีจุดไหนนะครับ ก็สงสัยไว้ก่อนว่าของ MM01 คือจุดแปลงร่าง <laughs> อันนี้คือฟันธงง่ายๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้อีกเห็นไหมมันเป็นการพับเนี่ยอันนี้เห็นแล้วนะครับ พอเจอจุดหนึ่งก็เจออีกจุดหนึ่งตรงนี้เห็นไหมเป็นแกนเหล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นบานพับอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ TZERO ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับให้ดูใกล้ๆ พยายามซูม พยายามปรับให้เห็นนะครับ TZERO จะไม่มีตรงจุดนี้นะครับ ที่ทางหุ่นนี้มีนะฮะ แล้วก็ในส่วนขานะครับ ในส่วนขาจะมองไม่ค่อยออกแล้ว พยายามมองนะ ก็มองไม่ค่อยออกแล้วว่าจุดไหนนะครับ แต่ว่ามันก็มีความคล้ายกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ในเรื่องของล้อนะครับ ล้อเนี่ย detail เขาจะมีการทำสีแบบเป็นสีรอยแบบรอยฝุ่นรอยอะไรเกาะในซี่ล้อด้วยเห็นไหมนะครับ แล้วก็จะเป็นรอยเก่า แต่ว่าของงาน MM01 เนี่ยตรงล้อจะเป็นล้อที่ยังใหม่ๆอยู่ อันนี้พองานออกจริงเขาอาจจะปรับนะครับในส่วนนี้นะฮะ อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของข้างลำตัวนะครับ ลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ซูมเข้าไปข้างลำตัวนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ เห็น detail ไหมมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ ของ TZERO มีนะครับ แต่ว่าพอเถิบมาหน่อยเนี่ยตรงนี้ TZERO เหมือนกัน TZERO นะคือตรงนี้ แต่พอเถิบมาหน่อยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ TZERO ไม่มีนะครับ จะเป็น detail ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนปืนนะครับ ในส่วนปืนปืนอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนนะหาปืนก่อนปืนนะครับ ปืนนี่ชัดเลยว่าเป็นปืนของ TZERO แน่นอนนะครับ detail เป๊ะเลยนะครับ marking ทุกอย่างอยู่จุดเดียวกันหมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนมือนะครับ มือเนี่ยน่าจะก๊อป TZERO มาทั้งลักษณะของมือเลยนะครับ ทั้งดุนเลย มือเป็นลักษณะยิงนะฮะ ทั้งสีสันทั้ง detail มือนะครับ คือเป๊ะมากคือของ TZERO แน่นอนนะครับนี่นะครับ ในส่วน detail ปืนคือใช่เลยนะครับ ในส่วนด้านข้างนะครับ ดู detail ด้านข้างนะคือเป๊ะมากนะครับ จะต่างกันแค่ในเรื่องสีนะครับ ขนาดของหน้าอกนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ คือ smart มากนะครับ ในส่วนด้านข้างเนี่ย หุ่นแปลงร่างได้นะครับ ส่วนใหญ่เวลาแปลงร่างเอ้ยเวลายืนร่างหุ่นเนี่ย มันจะมีส่วนที่เกินหน้าอกใหญ่ไปหลังใหญ่ไปแบบแบกกระดองเต่าอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้นะครับ ลองเทียบกับตัวต้นฉบับที่เป็น DLX scale นะครับ Optimus ดูก็ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีความคือหุ่นร่างหุ่นเนี่ยคือดูดีโคตรๆเลยนะครับ เป๊ะมากนะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะดูรูปต่อไป รูปต่อไปเป็นร่างรถแล้วนะครับร่างรถนี่นะครับก็เป็นอย่างที่บอกนะครับเขาเคลมว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นรถได้ ซึ่งถ้าแปลงร่างจากหุ่นร่างแบบนี้นะครับแปลงร่างเป็นรถได้ขนาดนี้คือโคตรสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ตัวสุดยอดที่สุดเท่าที่อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคือ TWF09 นะครับในร่างของตัว Bumblebee เอ้ยในร่างของตัว Optimus ภาค Bumblebee ตัวนี้นะครับตัว TWF09 คือหุ่นยนต์แปลงร่างของร่างนี้ที่ ทำออกมาได้สวยมากนะครับร่างหุ่น detail ดีมากแปลงร่างเป็นรถก็สวยนะครับแล้วก็ของแถมในกล่องเยอะแยะมากมายนะครับถ้าตัวนี้มันทำออกมาได้ขนาดนี้จริงๆคือแปลงร่างจากหุ่นเป็นร่างนี้ได้จริงๆ คือ TWF09 น่าจะเสียแชมป์แล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับเพราะดูจากรูปแล้วมีความเป็นไปได้จริงๆนะฮะอันนี้คือโครงในของเขาเป็นเฟรมอลลอยหรือไม่ก็เป็นเหล็กนะครับก็ ไม่ใช่เหล็กทั้งตัวนะจะมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกอยู่นะครับพลาสติกตามข้อต่างๆนะครับจะไม่ใช่เหล็กดุนๆเลยตามข้อพับข้อเท้าต่างๆจะเป็นแซมด้วยพลาสติกประกบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโครงแบบนี้นะฮะโครงแบบโครงอลลอยหรือว่าโครงเหล็กอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นลักษณะของพลาสติกอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นโครงนะโครงที่เขาเคลมว่าเป็นโครงอลลอยโครงเหล็ก metal frame อะไรพวกนี้นะครับอ่ะดูหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับจริงๆถ้าออกมาช่วงที่มันกำลังบูมๆนะถ้าสมมติตัว Toy World ยังไม่ออกคือตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ peak มากๆนะครับเพราะว่าแปลงร่างได้สุดยอดมากๆแต่ว่าถ้าออกมาจริงๆแล้วแปลงร่างเป็นรถได้แบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับก็ Toy World น่าจะเสียแชมป์จริงๆเลยนะครับตัวนี้จริงๆถ้าทำออกมาแค่นี้ผมว่ามันยังไม่ค่อย peak น่าจะเพิ่มอะไรหน่อยเพิ่มอาวุธเสริมเพิ่มขวานเพิ่มปืนอะไรสักนิดนึงนะครับให้มันต่างจากตัว DLX หน่อยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะแปลงร่างกันนะครับคนเก็บร่างแบบนี้ก็จะยืนเป็นร่างหุ่นซะมากกว่านะฮะก็ รองานจริงออกมาก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับบางตัวถ้า DT เหลวก็มีนะครับอย่างตัว TWF01 Optimus ร่างอัศวินนะครับหรือไม่ก็ตัว M09 นะครับคือถ้าแบบรูปโปรโมทดีมากพอออกงานจริงมาก็เป็นอย่างที่เห็นอะไรประมาณนี้รอออกงานจริงก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาฟันธงกันว่ามันน่าสนใจไหมดีไหมนะครับแล้วก็เรื่องราคาเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้เป็นคลิป preview นะครับข้อมูลก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นในFacebook นะครับเห็นในโซเชียลนะครับมีข้อมูลเท่ากันนะฮะผมแค่เอามาวิเคราะห์ให้ดูแค่นั้นเองนะครับจะผิดจะถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ